อ้อผลงานประกอบการนะครับของ
มองใหม่
มองไม้ ก็จะประมาณนี้ มองไม้มองไม้
<laughs> มองเขา
<laughs> ไอ้มองเก่า <laughs> เออ ผมยังมีทีเด็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมใช้เบื้องไอ้มองสามเส้นผมเดี๋ยวสักครู่ มีทีเด็ด มีหลายสายพันธุ์ปลานะ ที่บอกให้ เอ๊ะ เนี่ยผลงานนะฮะ <laughs>
อืม
ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว เดี๋ยวลอยแล้ว
ตัวเดียว
ตัวเดียว เออ
อืม อู้ได้ปลาบู่ตัวหนึ่ง
หอยรอด <coughs> ผมกับปลดจังสิแหละ โอเคครับ